มาดูวันดูดข้าวโพดของแปลงพี่สมยศครับ สิบ สิบไร่นะครับ ปลูกล่านะครับ ปลายปลายผลอาจจะไม่ค่อยดีแหละนะครับ แต่ในส่วนของการดูดเม็ดใหญ่มากนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูฝักกันนะครับ ว่าฝักเป็นยังไงสมบูรณ์ไหมนะครับ วันที่ ยี่สิบ ธันวาแล้วนะครับ นี่ สังเกตดูครับ ข้าวโพดขนาดปลูกล่าเต็มถึงปลายฝักครับ เดี๋ยวลองเปิดดูครับ ฝักใหญ่ครับ มีแต่คนชมนะครับว่าข้าวโพดสมบูรณ์นะครับ อ่ะ นี่ข้าวโพดที่ใช้สูตร สิบหกสามสาม รองพื้นนะครับ แล้วก็ทำรุ่นด้วย สามสิบหก นะครับ แล้วก็ช่วงออกดอกหัวก็ใช้ สิบสี่ หก ยี่แปด ตาควายยิ้มครับ เต็มถึงปลายฝักเลยนะครับ ก็ดูฝักขนาดฝักครับ เทียบกับมือผมนะ ค่อนข้างใหญ่นะครับ มาแล้วครับรถดูดมาแล้ว ลองเปิดดูก่อน นี่เต็มถึงปลายฝักอย่างที่บอกนะครับ นี่ใช้ปุ๋ยตาควายยิ้มสามรอบ รถดูดมาแล้ว โอ้ เราจะเปิดทันรถดูดไหมเนี่ย <laughs> มาแล้ว ไปก่อนแล้วครับ <laughs> นะ มาดู อันนี้ สามงานดูดไปแล้ว ได้ประมาณสองตันหน่อยๆนะครับ แค่สามงานนะครับ ขนาดข้าวโพดปลูกช้านะครับ ในส่วนของต้นยังคงสมบูรณ์อยู่นะครับ ฝักก็มีน้ำหนักดีนะครับ รอบแรกพี่สมยศใช้ สิบหกสามสาม ตาควายยิ้มรองพื้นนะครับ แล้วก็ช่วงทำรุ่นด้วย สามสิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ช่วงออกดอกหัวใช้ สิบสี่ หก ยี่แปด ตาควายยิ้มทั้งหมด สาม รอบนะครับ ลองใช้ปุ๋ยสามรอบเทียบกับการใช้แค่สองรอบอ่ะ สิ่งที่ได้ก็คือข้าวโพดเม็ดใหญ่นะครับ น้ำหนักดีนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการน้ำหนักเยอะๆนะครับ ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับ ครับพี่สมยศไม่สงวนสิทธิ์นะครับ ขอบคุณนะครับ